เอาละครับกลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะคุยข่าวยามเย็นทางช่องแปดเจอกันเย็นๆแบบนี้ก็อัปเดตสถานการณ์เหตุบ้านการเมือง
ค่ะ
ค่ะ
นะช่วงนี้ก็ให้น้ำหนักการเมืองเยอะนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะเขาก็มีความเคลื่อนไหวเพราะเกี่ยวข้องกับคนไทยทั้งประเทศนะฮะอย่างเบรกที่แล้วไปดูในส่วนของกกตแล้วก็เรื่องของฟ้องร้องนะต่างฝ่ายต่างก็ยื่นศาลกันนะฮะศาลก็มีการพิจารณาบ้างเลื่อนบ้างแต่ว่าในส่วนของแกนนำสิบเก้าคนของกปปสที่ถูกออกหมายจับนะฮะที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
อืม
ค่ะ
อืม
นะฮะก็อย่างที่คุณชัญญาบอกเอาไว้
อืม
ว่ายังไม่มอบตัวในตอนนี้
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเสร็จสิ้นภารกิจปั๊บอย่างที่เขาได้วางเอาไว้ก็คือให้นายกเนี่ยลาออกจากรักษาการนะฮะปฏิรูปแล้วก็นำไปสู่การเลือกตั้งอันนั้นแหละถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจของพวกเขา
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มอบตัวนะ
ค่ะ
อ่ายัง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 คงดำเนินการต่อไปในส่วนของกปปสเนี่ยนะฮะวันนี้ทางคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับโฆษกของกปปสก็ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทุกวันแหละ
ค่ะ
อันนี้คนนี้ก็จะเป็นขาประจำของพี่น้องสื่อ
เออ
ค่ะ
นะฮะก็จะไปด้านหลังเวทีก็เนี่ยฮะจัดแจงแถลงข่าวกันทุกวันนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าอย่างนี้จะมีการประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันแต่ยังคงยืนยันตามยุทธศาสตร์เดิมที่จะเคลื่อนไหวเพื่อเพิ่มแรงกดดันให้กับรัฐบาลโดยการรวบรวมเครือข่ายต่างๆเข้าด้วยกันเพิ่มความเข้มแข็งมากขึ้นเดินหน้าปฏิรูปประเทศอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้นั่นก็คือประเทศไทยเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสได้ทำหนังสือส่งไปยังข้าราชการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญว่าด้วยการใช้อำนาจที่ไม่เป็นไปตามวิถีทางประชาธิปไตยตามมาตรา หกสิบแปด เนื่องจากรัฐบาลได้ประกาศยุบสภาและอำนาจหน้าที่มีเพียงรักษาการเพื่อรอรัฐบาลชุดใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนแต่ขณะนี้กระบวนการเลือกตั้งยังคงไม่สามารถจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญได้ซึ่งหากข้าราชการยังคงปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นกันนี่ ความเคลื่อนไหวจากนี้ไปเนี่ยยังคงมุ่งหน้ากดดันรัฐบาลให้ลาออกต่อไปแม้ว่าขณะนี้ศาลจะอนุมัติหมายจับแกนนำกปปสสิบเก้าคนออกมาก็คือเนี่ยฮะทำผิดพรกฉุกเฉินเนี่ยทางคุณเอกนัฏบอกว่ากรณีรัฐบาลชี้แจงถึงเหตุผลที่ไม่สามารถนำเงินมาจ่ายค่าจำนำข้าวให้กับชาวนาได้เพราะอยู่ในระหว่างการยุบสภาเนื่องจากว่าการชุมนุมของกปปสคุณเอกนัฏบอกว่าไม่เป็นความจริงเนื่องจากชาวนาเนี่ยไม่ได้รับเงินจำนำข้าวก่อนหน้านี้มาถึงหกเดือนแล้ว
อืม
ก็เลยเรียกร้องให้ชาวนาเนี่ยเดินหน้าชุมนุมเพื่อร้องให้รัฐบาลรับผิดชอบในโครงการจำนำข้าวต่อไปนอกจากนี้กปปสจะมีการจัดกิจกรรมสานพลังการปฏิรูปวันเสาร์ ที่จะถึงนี้นะฮะเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์โดยจะมีการเสวนาให้ตัวแทนประชาชนจากทุกสาขาอาชีพมาเสนอแนวความคิดเกี่ยวกับการปฏิรูปประเทศก็เริ่มจากกลุ่มอาชีพ แพทย์ วิศวกรนะฮะซึ่งกลุ่มแรกเนี่ยจะจัดขึ้นที่หอศิลป์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าเป็นต้นไปในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะฮะ
อ่ะ
ค่ะ
โฆษกกปปสอ่ะออกมาบอกเรื่องราวต่างๆแล้วนี่นะคะไปดูทางด้านของนายสุเทพเลขาธิการกปปสกันบ้างก็มีการขึ้นปราศัยที่เวทีที่สวนลุมออกมาประกาศให้มวลชนนั้นเตรียมความพร้อมเพราะว่าวันพรุ่งนี้นี่แหละค่ะเจ็ดกุมภาพันธ์จะต้องปฏิบัติภารกิจพิเศษ
อืม
อืม
อะไรพิเศษยังไงเขาจะมีการจัดทัพใหญ่ระดมมวลชนจากทุกเวทีไปเดินกันที่ย่านสีลมเพื่อที่จะขอรับเงินบริจาคจากนักธุรกิจค่ะจะมีการอ่าจะมีการ
เออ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  อ๋อสีลมนี่ไปบ่อยนะ
อืม
ระดมเงินทุนกันนะคะไปสนับสนุนการเคลื่อนไหวของพี่น้องชาวนาทั่วประเทศในการชุมนุมเรียกร้องเงินค่าข้าวจากโครงการรับจำนำข้าวโดยจะเป็นการเดินขบวนมีชื่อด้วยนะ
อายังไง
อืม
เดินขบวนโรบินฮูด
อ๋
นนนนน
นั่นก็คือนำเงินจากคนรวยมาช่วยคนจนถ้าใครรู้ตำนานของเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
อ ค่ะ
เออเออเออ
โรบินฮูดก็คือเป็นฮีโร่เป็นในภาพยนตร์ของฮอลลีวูดเนี่ยเป็นของทางด้านฝั่งตะวันตกฝรั่งเ
อืม
อืม
ขาจะมีคนที่หล่อเหมือนกันเป็นโรบินฮูด
นั่นไง
อันนี้สำคัญ
ประ
<chuckles>
ตรงนี้
เด็นตรงนี้
ประเด็นอยู่ตรงนี้
ประเด็นตรงนี้หล่อก็คือว่าช่วยเหลือคนจนเอาเงินจากคนรวยนั้นมาช่วยคนจน
อา
อ่า
อา
นะคะทำให้คนในสังคมนั้นอยู่กันอย่างเท่าเทียมกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะพร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะบอกว่าถ้าหากนายกรัฐมนตรีนั้นไม่เร่งดำเนินการช่วยเหลือชาวนาก็จะขอเรียกร้องพ่อค้าข้าวทั่วประเทศนั้นออกมาร่วมกันโดยงานนี้กปปส.เขายินดีที่จะเข้าไปปิดล้อมนะคะโรงโกดังของรัฐบาลที่โครงการรับจำนำข้าวนั้นมีอยู่ที่มีอยู่ถึงสิบแปดล้านตันออกมานะคะเพื่อที่จะระบายข้าวแล้วก็นำเงินมาใช้หนี้ให้ชาวนา
อืม
อืม
เป็นโปรเจกต์ใหม่
โอ
ค่ะ
ของกปป้ส.จะไปช่วยเหลือชาวนาแทนแล้วนี่นะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านของนายถาวรเสนเนียมซึ่งเป็นหนึ่งในสิบเก้าแกนนำของกปปส.ที่ถูกศาลสั่งออกหมายจับในคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ศาลอาญานั้นอนุมัติออกหมายจับบอกว่าอย่างนี้ตนเองและแกนนำทุกคนนั้นยังมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบค่ะนะคะจึงมีมติที่จะเดินหน้าเคลื่อนไหวตามแนวทางของกปปส.ต่อไปโดยจะมีการส่งทนายไปยื่นอุทธรณ์หมายจับต่อศาลพร้อมกับยืนยันว่าถ้าหากว่าได้รับชัยชนะอย่างที่ตั้งใจไว้แล้วเนี่ยนะคะ
อืม
แกนนำของกปปส.ทุกคนที่มีคดีติดตัวจะไปมอบตัวนั่นเอง
อ๋อ
อืม ค่ะ
ยืนยันอย่างนี้ในขณะที่นายวิทยาแก้วพราไดซึ่งเป็นแกนนำของกปปส.ที่ถูกออกหมายจับเช่นเดียวกันก็ยอมรับอย่างนี้บอกว่าแกนนำทุกคนตอนนี้คงต้องระวังตัวกันมากขึ้นเพราะเชื่อว่าถ้าหากว่ามีโอกาสนั้นสรส.น่าจะมาเข้าจับกลุ่มทันทีนะคะแ
อืม
อ้อ
ต่ว่าอย่างไรก็ตามก็มองว่าถึงจะจับตัวแกนนำได้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ยังจะทำให้ประชาชนนั้นลุกขึ้นมาขับไล่รัฐบาลเพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นความเห็นของนายวิทยานะคะ
อืม ค่ะ ส่วนวันนี้ที่มีการออกหมายจับอีกคนหนึ่งก็คือหลวงปู่พุทธอิสระแกนนำนะคะ ที่เวทีแจ้งวัฒนะ คือหลวงปู่วันนี้ก็ออกมาบอกว่าไม่ได้กังวลกับการถูกออกหมายจับจากกรณีการชุมนุมเลยนะคะ พร้อมย้ำว่าจะชุมนุมจนกว่าจะได้รับชัยชนะค่ะ ซึ่งล่าสุดศาลอาญารัชดา นัดฟังคำสั่งคดีที่พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง ยื่นคำร้องขออนุมัติหมายจับพระสุวิทย์ธีรธรรมโมหรือว่าหลวงปู่พุทธอิสระเนี่ยแหละค่ะ ในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้งล่วงหน้าเขตหลักสี่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ โดยศาลก็มีการพิเคราะห์พยานหลักฐาน ภาพถ่าย ประจักษ์พยานและพยานบุคคล ประกอบแล้วนะคะ เห็นว่ามีน้ำหนักเพียงพอ จึงมีคำสั่งอนุมัติให้ออกหมายจับหลวงปู่พุทธอิสระ ในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้ง และให้รายงานการติดตามจับกุมต่อศาลทุกๆ สาม เดือนค่ะ และเมื่อจับกุมได้แล้วให้ทำรายงานเสนอต่อศาลภายใน เจ็ด วัน พร้อมกับกำชับห้ามแพร่ภาพหมายจับเด็ดขาดค่ะ
อืม
ส่วนกรณีที่พนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้อง ยื่นคำร้องขออนุมัติหมายจับหลวงปู่พุทธอิสระ กรณีขัดขวางการเลือกตั้งทั่วไปก็คือวันที่ สอง กุมภาพันธ์นั้น ศาลมีคำสั่งยกคำร้องนะคะ เนื่องจากเห็นว่าผู้กระทำผิดเป็นบุคคลเดียวกันกับที่ขอหมายจับไปแล้ว ประกอบกับพฤติกรรมการกระทำผิดในลักษณะเดียวกัน จึงไม่จำเป็นต้องออกหมายซ้ำนะคะ โดยพนักงานสอบสวนก็สามารถใช้หมายเดียวกันได้เนี่ยแหละ แล้วก็เมื่อควบคุมตัวได้แล้วก็ให้ดำเนินคดีเพิ่มเติมภายหลังค่ะ ขณะเดียวกันทนายความของหลวงปู่พุทธอิสระก็ระบุว่าเตรียมที่จะพิจารณาแนวทางยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอเพิกถอนหมายจับดังกล่าว เนื่องจากการชุมนุมเป็นไปตามสิทธิรัฐธรรมนูญค่ะ และที่ผ่านมาก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นอย่างดี และไม่มีพฤติการหลบหนีจนถึงขั้นออกหมายจับ และเห็นว่าพนักงานสอบสวนสามารถออกหมายเรียกได้ก่อนอย่างน้อยสองครั้งค่ะ
ครับนอกจากกปปสที่มีความเคลื่อนไหวออกมานะยังมีอีกหลายๆกลุ่มที่เคลื่อนไหวเหมือนกันอย่างวันนี้เนี่ยนะฮะกลุ่มกคปหรือว่ากลุ่มเครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยพร้อมกับกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณว่ากปทนำโดยนายแพทย์ระวีมาชมาดลนะฮะนายธวัชชัยพรหมจันทร์แล้วก็นายทศพลแก้วที่มานำมวลชนจำนวนหนึ่งครับคุณผู้ชมพร้อมกับรถเครื่องขยายเสียงเนี่ยไปปักหลักชุมนุมที่บริเวณหน้ารัฐสภาเพื่อจะไปยื่นหนังสือต่อประธานคณะกรรมาธิการให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่ามีความเที่ยงธรรมเป็นธรรมหรือเปล่าเกี่ยวกับกรณีการเสียชีวิตของคุณสุทินธราทินผู้ประสานงานกลุ่มกปทที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมานะฮะรวมถึงขอให้ตรวจสอบการทุจริตโครงการต่างๆของรัฐบาลด้วยนะฮะหลังจากที่ไปสภาเรียบร้อยปั๊บเนี่ยออกมาแล้วนะฮะเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอ่านี่ก็เป็นอีกสองกลุ่มที่เคลื่อนไหวพร้อมๆกันในวันนี้นะฮะ
อืม ค่ะ พูดถึงเรื่องราวของ
ค่ะ
สิบเก้า แกนนำที่ถูกออกหมายจับในคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน
อืม
ครับ
เนี่ยนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเลขาธิการกปปสนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย
อืม
ยังมีอีกหนึ่งคดีนะคุณผู้ชม เพราะว่าอัยการนั้นมีตอนนี้เนี่ยมีคำสั่งให้นายสุเทพมารายงานตัวภายใน เจ็ด วันนะคะ ในคดีสั่งสลายการชุมนุมของกลุ่มนปชเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะคะ
อืม
ถ้า
อืม
หลายๆคนยังจำกันได้นี่นะคะ วันนี้เองนายสุเทพมีกำหนดมารายงานตัวนะ แต่ว่ากลับส่งทนายมาขอเลื่อนครั้งนี้นี่เป็นครั้งที่สามแล้ว
ค่ะ
อืม
นะคะ โดยนายนันทศักดิ์ภูลสุข อธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษออกมาระบุค่ะ บอกว่าวันนี้เองมีการนัดหมายให้นายสุเทพมารายงานตัว เพื่อที่จะส่งฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญาในคดีที่ร่วมกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีกระทำผิดฐานร่วมกันก่อให้ผู้อื่นฆ่าและพยายามฆ่า จากกรณีออกคำสั่งให้ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือว่าสอช ขอคืนพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือว่านปช ถ้ายังจำกันได้ที่เกิดขึ้นเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเอง
อืม
ซึ่งนายสุเทพวันนี้เองก็มีการส่งทนายความเดินทางมาขอเลื่อนนัดรายงานตัวเป็นครั้งที่สาม อ้างเหตุผลอย่างนี้บอกว่าติดภารกิจดูแลมวลชนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองในขณะนี้ แล้วก็ขอเลื่อนออกไปอีกนะคะเป็นวันที่หก
ค่ะ
มีนาคมแทน ทางนี้ค่ะอัยการได้มีการประชุมคณะทำงานเพื่อที่จะพิจารณาถึงเหตุผลแล้วก็เห็นว่าคดีนี้อัยการสูงสุดนั้นสั่งฟ้องไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปี ห้าหก แล้วก็มีการยื่นฟ้องนายอภิสิทธิ์ผู้ต้องหาร่วมในคดีไปแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปี ห้าหก และศาลเองก็ได้นัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ ประกอบกับได้กำชับให้นายสุเทพนั้นเดินทางมารายงานตัวในวันนี้ ซึ่งถ้าหากว่ามีการเลื่อนออกไปอีก จะทำให้กระบวนการพิจารณาคดีนั้นซ้ำซ้อนแล้วก็ล่าช้า
อืม
จึงตอนนี้นะคะศาลนั้นไม่อนุญาตให้เลื่อนนะคะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าให้มารายงานตัวภายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ถ้าหากว่าไม่มาเนี่ยจะมีการนำบันทึกเหตุผลส่งให้กับพนักงานสอบสวน เพื่อที่จะดำเนินการควบคุมตัวมาส่งฟ้องให้ทันก่อนวันนัดตรวจพยานหลักฐานนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ครับโอ้
นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของอีก
ก็มี
ฮะ
หนึ่งคดีที่นายสุเทพเลขาธิการของกปปสนั้นมีด้วยนะ
อืมโอ้คดีครั้งเก่าในปีห้า
อืม
ค่ะ
สามนะ
ค่ะ
สลายการชุมนุมของกลุ่มนปชนะฮะส่วนสรสว่าอย่างไรกันบ้างนะฮะเห็นบอกว่าวันนี้เนี่ยสรสฮะส่งมอบหมายจับสิบเก้าแกนนำกปปสให้กับหัวหน้าชุดจับกุมแล้วนะฮะในขณะที่ผอ.สรสก็คือร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงบอกว่าเนี่ยเตรียมเสนอศาลอนุมัติหมายจับแกนนำกปปสเพิ่มเติม
อืม ค่ะ
จากสิบเก้านะฮะเพิ่มเติมอีกสามสิบเก้าคนอันนี้เต็มเตรียมแล้วนะ
อืม โอ้เพิ่ม ค่ะ
ค่ะ
เยอะเหมือนกัน
เพิ่มมาอีก ยี่สิบเลยนะ
อืม
ฮะเนี่ย
อืม
อืม
ฮะก็เห็นบอกว่าเนี่ยทางคุณเฉลิมบอกว่าการเจรจากับผู้ชุมนุมกปปสเพื่อขอให้เปิดกระทรวงมหาดไทยเจ้าหน้าที่ก็ไปพูดคุยกับแกนนำที่รับผิดชอบปิดกระทรวงมหาดไทยแล้ว แล้วก็เนี่ยขอผ่อนปรนจะคืนพื้นที่ภายในสี่วันว่าอย่างนั้นนะนะฮะซึ่งหากครบกำหนดไม่เป็นไปตามข้อตกลงคือหลังจากสี่วันเนี่ยก็จะประสานกับทางอาสาสมัครรักษาดินแดนของกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
หนึ่งพัน นายจะส่วนที่กำลังกับตำรวจห้าร้อยนาย
อืม
ก็คือเขาจะไปล้อมกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่ายังไม่คืนพื้นที่ก็จะไปล้อมโดยยืนยันว่าจะไม่ใช้ความรุนแรงนะ แล้วก็ไม่ใช้วิธีการสลายการชุมนุมด้วยก็คือขอกันดีๆนี่แหละ
อืม อืม
ออกมาเถอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะนอกจากนี้ก็เตรียมออกหมายจับแกนนำเพิ่มเติมอีกสามสิบเก้าคนในวันที่สิบกุมภาพันธ์แล้วก็สั่งการตั้งทีมติดตามจับแกนนำที่ถูกออกหมายจับทั้งสิบเก้าคนโดยใช้ชุดตำรวจที่มีความความสามารถสูงว่าอย่างนั้น
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็การชุมนุมเนี่ยเชื่อว่าจะไม่ยุติในเวลาอันใกล้ ซึ่งคุณสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสอยากจะยุติชุมนุมแต่ว่าไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง
อืม
ซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ว่าจะบอกในเวลาที่เหมาะสม
อืม
ค่ะ
นี่
ว่าไว้อย่างนั้น
โอ้โฮ
อันนี้แสดงว่าเขารู้ไตกันละอันนี้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ทำสรสว่านะ
ค่ะ
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ยังเตรียมเชิญผู้ประกอบการโรงแรมที่ให้ที่พักพิงคุณสุเทพมาชี้แจงกับสรสด้วยโดยส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นห่วงมือที่สามที่จะมาสร้างสถานการณ์เพราะสามารถก่อเหตุได้ง่ายทางนี้ไม่กังวลว่าคุณสุเทพเนี่ยจะนำมวลชนไปปิดล้อมสรสแล้วก็เตรียมเคลื่อนไหวใหญ่กันอีกครั้งหนึ่งเพราะเชื่อว่าน่าจะสำเร็จยากนี่อันนี้คุณเฉลิมบอก
อืม ค่ะ อืม
ค่ะนี่ด้านฝักฝั่งของสรสนะคะ
ไว้ ฮะ
ไปดูทางด้านของ ดี เอส ไอ บ้างนะคะ ด้านของนายธาริตเพ็งดิต อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ในฐานะกรรมการสรส แล้วก็พันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาล รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ออกมาแถลงเหมือนกันนะคะ เป็นผลการประชุมของสรส ว่าตามที่ศาลอาญาได้อนุมัติหมายจับแกนนำกปปสรวม สิบเก้า คนนั้น หลังจากนี้ไปเจ้าหน้าที่ของสรสจะดำเนินการเข้าจับกุม และเมื่อจับกุมได้แล้วนี่นะคะก็จะนำตัวไปควบคุมไว้ที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานี นอกจากนี้ค่ะ สรสมีการออกหนังสือสำคัญ สาม ฉบับ ฉบับแรกนั้นเป็นหนังสือถึงประธานกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อที่จะแจ้งข้อมูลการกระทำของกปปสที่ไปขัดขวางและก็ละเมิดสิทธิของผู้อื่นในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะ ฉบับที่สองนั้นจะเป็นหนังสือถึงกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อที่จะชี้แจงแนวทางการดำเนินการของสรสที่จะไม่ใช้กำลังเข้าสลายกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นอันขาด
อืม
และสุดท้ายฉบับที่สามนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นหนังสือถึงองค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น เพื่อที่จะแจ้งข้อมูลการกระทำผิดของกปปสนั่นเองส่วนกรณีที่มีผู้ให้การสนับสนุนกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสนะคะอ้าวมีรายชื่อเพิ่มแล้วนะ
ฮะ
อืม
ตอนนี้มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย
อืม
โอ้โฮ
เพิ่มจากเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ รายนี่นะคะ คาดว่าภายในวันที่
อืม
สิบ กุมภาพันธ์นี้ จะสามารถออกคำสั่งแล้วก็เรียกกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยแหละค่ะ เข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริง โดยมุ่งเน้นผู้ที่ให้การสนับสนุนด้านเงินทุนเป็นหลักนั่นเอง ทาง ดีเอส
อืม
อืม
ไอ ว่าไว้อย่างนี้นะคะ
ค่ะแหม รายชื่อไล่มาเป็นหางว่าวเลยนะคะ
ค่ะ
ฮะ
อ่า แล้วก็มีรายงานข่าวต่อนะคะ หลังจากที่พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แต่งตั้งพลตำรวจตรีขจรศักดิ์ปานสาคร รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคลี่คลายคดี ยิงปะทะกันที่แยกหลักสี่ เมื่อช่วงเย็นของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานคดีความผิดพรกฉุกเฉินนั้นล่าสุดค่ะ พลตำรวจตรีขจรศักดิ์ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนสรสค่ะ ได้นำหมายจับศาลอาญา สิบเก้า แกนนำกลุ่มกปปส ไปส่งมอบให้พลตำรวจโทวินัยทองสอง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในฐานะหัวหน้าชุดจับกุม เพื่อดำเนินการต่อไปแล้ว โดยยืนยันว่าตำรวจจะไม่ใช้กำลังหรือว่าความรุนแรงในการบุกเข้าจับกุมเด็ดขาด แล้วก็เชื่อว่าแกนนำที่ถูกออกหมายจับทั้งหมดจะไม่ขัดขืนหรือว่าหลบหนีค่ะ พร้อมแสดงความมั่นใจว่าตำรวจจะสามารถดำเนินการจับกุมแกนนำได้ภายในอายุความหนึ่งปีค่ะ
อืม ครับผมอ่ะอ่ะมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของประชาธิปัตย์หน่อยไหม
ค่ะนี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าไม่สู้เสือเลือกตั้งครั้งนี้แต่ก็ไม่ได้เงียบนะฮะยังคงมี
อืม
ค่ะ
การติดตามความคืบหน้าคดีต่างๆอยู่อย่างวันนี้เนี่ยคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับเดินทางไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าปปชที่นนทบุรีนะฮะไปทำไมก็ไปสอบถาม
อืม
ความคืบหน้า
ค่ะ
คดีที่พรรคประชาธิปัตย์ไปยื่นต่อปปช
ค่ะ
นะฮะ
อืม
คือหลังจากไปพบปปชปั๊บเนี่ยคุณจุลีก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่าที่มาวันนี้เนี่ยมาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามความคืบหน้าคดีที่พรรคเนี่ยไปยื่นต่อปปชสามเรื่องก็คือยื่นถอดถอนนายกได้แก่หนึ่งกรณีการกระทำผิดพรบป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาตรา หนึ่งร้อยสามทับเจ็ด ที่บอกว่าให้ครม.เนี่ยสั่งการให้หน่วยงานรัฐประกาศราคากลางแต่ปรากฏว่าสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกลับไม่ดำเนินการเปิดเผยราคากลางตามที่กฎหมายกำหนดอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สองโครงการรับจำนำข้าวซึ่งมีการแจ้งข้อกล่าวหานายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์และพวกรวมสิบห้าคนในกรณีการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ
ค่ะ
จี ทู จี รวมถึงกรณีทุจริตโครงการผลิตข้าวถุง และข้อสามก็คือการออกพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตประเทศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วงเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งทั้งสามกรณีเนี่ยทางปปช.ก็ชี้แจงว่าได้ตั้งอนุกรรมการไต่สวนขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วซึ่งตนก็พอใจในความคืบหน้าในเรื่องที่มีการยื่นไปตรวจสอบแล้วก็หวังว่าปปช.จะพิจารณาชี้มูลในทุกคดีโดยเร็วนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ในขณะที่อีกคนนึงนะคะที่มีการวิจารณ์การทำงานของนายกรัฐมนตรีในเรื่องเดียวกันวันนี้ก็คือหม่อมอุ๋ยนะคะหรือว่าหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลค่ะอดีตรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งได้อ่านจดหมายผนึกนะคะที่สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยมีเนื้อหาส่วนหนึ่งค่ะระบุถึงความล้มเหลวของโครงการจำนำข้าวแล้วก็โครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อขายให้แก่การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าภูมิภาคค่ะโดยเชิญชวนให้เอกชนลงทุนติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาบ้านหรือว่าหลังคาอาคารธุรกิจซึ่งภายหลังก็พบว่าติดปัญหาข้อกฎหมายตลอดจนความล้มเหลวการแก้ไขปัญหาการชุมนุมทางการเมืองด้วยค่ะซึ่งทางด้านหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนะคะก็เห็นว่าหากนายกเห็นแก่ประโยชน์ของประเทศก็ควรตัดสินใจลาออกจากการเป็นรัฐบาลรักษาการค่ะ
ครับอ่ะผมมีเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะจากปปชนะครับคุณผู้ชมมีรายงานบอกว่าปปชชี้มูลความผิดพลเอกเสถียรเพิ่มทองอินอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมกลาโหมนะฮะ
ค่ะ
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 ร่ำรวยผิดปกติแล้วก็ให้
ค่ะ
อืม
ศาลเนี่ยสั่งฟ้องยึดทรัพย์สองร้อยเก้าสิบหกล้านบาทด้วยอันนี้มาจากปปชนะฮะ
อ่าค่ะ
ค่ะ นะคะ ครบถ้วนทุกประเด็นแล้วนะคะสำหรับประเด็นเด่นๆในเรื่องของการเมืองนี่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปตามคดีนี้ ถึงแม้ว่ากระแสทางการเมืองจะกลบเรื่องนี้นะคะแล้วก็อีกหลายๆเรื่อง
อืม
อืม
เรียกว่า คนคงจะลืมไปแล้วแหละแต่ว่ายังไงซะความผิดที่ทำอยู่ก็ยังไม่หายไปไหนนะ
อืม
อ่า
คะ คดีฆ่า เอ็กซ์ จักริดนั่นเองนะคะ มีความคืบหน้ามาฝากกันนะคะ
อืม
แต่จะเป็นยังไงนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ
ครับ